ยูโร ห้า คืออะไร แล้วเกี่ยวข้องกับรถบรรทุกอย่างไร รถบรรทุกยูโร ห้า ใช้เทคโนโลยีและระบบหลายอย่างเพื่อลดการปล่อยมลพิษสู่ชั้นบรรยากาศ โดยส่วนใหญ่จะมีการใช้เครื่องยนต์ดีเซลที่ออกแบบให้มีประสิทธิภาพในการเผาน้ำมันดีเซล เพื่อลดการสร้างก๊าซไนโตรเจนออกไซด์และ พี เอ็ม ในการเผาไหม้ นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการปล่อยมลพิษเพิ่มเติมเช่น ระบบ เอส ซี อาร์ ที่ช่วยลดค่าพิเศษไนโตรเจนออกไซด์และระบบ ดี พี เอฟ ที่ช่วยคัดกรอง พี เอ็ม ออกจากแก๊สไอเสียอีกด้วยค่ะ โดยมาตรฐานไอเสียยูโร ห้า ครอบคลุมการปล่อยมลพิษตัวไหนบ้าง หลักๆแล้วจะมีอยู่ สี่ ชนิดค่ะ หนึ่ง พี เอ็ม หรือฝุ่นละออง สอง กลุ่มไนโตรเจนออกไซด์ สาม ไฮโดรคาร์บอน และ สี่ คาร์บอนมอนอกไซด์ค่ะ แล้วรถบรรทุกที่ใช้ยูโร สาม และยูโร ห้า ต่างกันอย่างไร การเปลี่ยนแปลงจากรถบรรทุกยูโร สาม ไปยูโร ห้า นั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงแค่เฉพาะตัวรถเพียงอย่างเดียว แต่ยังส่งผลไปถึงการใช้งานรถด้านอื่นๆอีกด้วย โดยปกติแล้วรถบรรทุกยูโร ห้า จะมีค่าใช้จ่ายโดยรวมสูงกว่า และมีขั้นตอนในการใช้งานมากกว่า เมื่อเปรียบเทียบกับรถบรรทุกยูโร สาม ที่ใช้ในปัจจุบันสำหรับทุกยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์บำบัดไอเสีย การใช้งานอุปกรณ์บำบัดไอเสีย และเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิง โดยมาตรฐานน้ำมันเชื้อเพลิงรถบรรทุกยูโร ห้า มีกำมะถันต่ำกว่าถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปริมาณกำมะถันน่ะบ่งบอกถึงความสะอาดของน้ำมันเชื้อเพลิง ยิ่งมีค่าน้อยการปล่อยมลพิษก็ยิ่งน้อยค่ะ รถบรรทุกยูโร ห้า มีผลบังคับใช้เมื่อไหร่ สำหรับรถบรรทุกที่ผลิตใหม่ในประเทศไทยนะคะ ตามแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติ เรื่องการแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง ให้มีผลบังคับใช้กับรถบรรทุกที่ผลิตตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปค่ะ และนี่ก็คือความรู้ของรถบรรทุกยูโร ห้า ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะช่วยให้สิ่งแวดล้อมของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้น ถ้าถูกใจความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้มุกนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สนับสนุนรายการโดยบริการรับฝากขายรถบรรทุกมือสอง เครื่องจักรก่อสร้าง เครื่องจักรเกษตรมือสอง กับ Truck to Hand ได้ราคาดี ติดต่อหาลูกค้าและเจรจาให้ ให้ Truck to Hand เป็นผู้ช่วยดูแลคุณ